สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้พบกับผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ กับช่องทางประชาสัมพันธ์ทาง YouTube ค่ะเพื่อเป็นการลดขั้นตอนในส่วนของพี่น้องประชาชนตำบลบ้านด่านของเราค่ะได้มาติดต่อนะคะค่ะท่านที่ สนใจในเรื่องข้อมูลข่าวสารค่ะก็ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะคะวันนี้มาพูดถึงในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะที่จะรับเงินในปีงบประมาณ 2565 ค่ะยังเหลือเวลาอีกค่ะยังเหลือเวลาอีก เดือนประมาณเดือนเศษๆนะคะค่ะที่ท่านที่เกิดก่อนกับผู้สูงอายุที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2505 นะคะตัดถึงวันที่ 1 ค่ะตัดถึงวันที่ 1 กันยายน 2505 ค่ะมาขึ้นทะเบียนเพื่อขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในรอบปีงบประมาณ 2565 ก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2564 เป็นต้นไปจะเป็นปีงบประมาณ 2565 ค่ะท่านสามารถนำเอกสารหลักฐานมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนได้ด้วยตนเองหรือจะมอบอำนาจมาก็ได้ นะคะ 1มีอะไรมั่งค่ะบัตรประจำตัวประชาชน 2ทะเบียนบ้านค่ะมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตเทศบาลตำบลบ้านด่านไหม ค่ะ 3หน้าบัญชี ธนาคารจะเป็นธนาคาร ไหนก็ได้นะคะไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นนู้นเป็นนี้เป็นนั่นนะคะได้ทุกธนาคารค่ะได้ทุกธนาคารค่ะเพราะว่ากรมบัญชีกลางจะโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ตามบัญชีที่ท่านแจ้งเอาไว้นะคะค่ะก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ดิฉันปกติจะจัดเสียงตามสายอาจจะไม่ครอบคลุมบางหมู่บ้านอาจจะไม่ได้ยินนะคะช่องทางที่ดีที่สุดก็คือช่องทาง YouTube ประชาสัมพันธ์เพราะว่าในแต่ละหมู่บ้านจะมีเน็ตประชารัฐและท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูลข่าวสารค่ะท่านก็สามารถที่จะเปิดดูได้โดยตลอดนะคะเป็นการ ช่องทางประชาสัมพันธ์อีกช่องทางหนึ่งอย่าลืมกดติดตามนะคะกดติดตามค่ะท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารของทางเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับช่องทางYouTube สื่อประชาสัมพันธ์นะคะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งผู้สูงอายุที่ยังไม่ขึ้นทะเบียนลงทะเบียน ค่ะเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งท่านที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2505 ค่ะ เรารับลงทะเบียนนะคะเรารับลงทะเบียนถึงวันที่ 30 กันยายน 2564 ยังเหลือเวลานะคะยังเหลือเวลาค่ะก็ มาลงทะเบียนได้ด้วยตนเองนะคะที่กองสวัสดิการสังคมค่ะสำหรับในวันนี้นะคะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ